Want me dead?
มาจากไหนวะ แถบก็ยังอยู่
Hello, Jett. Jett, Jett, where you from?
เนี่ย แถบกูยังอยู่นี่เลย หรือว่ามันมันแฝงมาจากนี่วะ
Oh, yeah. I'm from Thailand with you guys.
แต่ไม่ใช่ mid ไม่ไม่ใช่ mid แน่มีสิทธิ์ใช่มีสิทธิ์ขึ้นจากเน็ต ขึ้นเน็ตมาจาก mid เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ mid กูไปไม่มีทาง ไม่มีทาง
หลอกงงเลย
ไม่รู้เหมือนกันต้องมาจากข้างหน้าแหละเพราะกูดัน mid ขาดตั้งแต่ mid แรกไม่มี
กูหนีออกมาจากหน้าต่างว่าตอนระติบแบบ
เอ้ย
Toxins going up. Toxin screen down.
โอ้โหไอสัตว์นี่ชอบ
ได้ละเบสกูได้ละ
ชอบได้มุมแง้มนะไอ้เหี้ยไก่ไอสัตว์
เออกูได้ละกูได้ละ
Hey, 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 help me, help me.
เรียกหมูเข้ากระโปงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูบายเต็มมันไส้ด้วย เอาเลยเพื่อน ได้ได้
เฮ้ยเฮีย
Enemy remaining.
โอ้
Spike down.
โอ้นายช็อต
โอ้ my god.